ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
วันนี้มารับหน้าที่เป็นผู้ช่วยแม่ครัวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังลวกผักค่ะ มะเขือเปราะกับมะเขือยาว อันนี้เป็นงานอโศกรำลึกค่ะ ครั้งที่ 43 นะคะ อันนี้ก็เป็นเวรของชาวบวรลานาโศกค่ะ วันที่ 9 มิถุนายน 2567 นะคะ ก็เป็นเวรของชาวบวรลานาโศกค่ะ เราก็ได้มีรับผิดชอบหน้าที่ทำอาหารในงานอโศกรำลึกครั้งนี้ค่ะ ศิษย์เก่าก็จะรับหน้าที่ผัดค่ะผัดทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดผักผัดมะเขือ ผัดหน่อไม้ ผัดบัวผัดทุกประเภทค่ะเขามีผักอะไรมาให้ ผัดก็ผักนะคะ เช้าเราก็ฟาด ผัดไปแล้ว สองผัด เย็นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็ได้มาช่วยงานหมู่กลุ่มนะคะ มันก็รู้สึกแบ่งเบาภาระผู้ใหญ่ ในชุมชนนะ ก็มาช่วยเหมือนศิษย์เก่าก็เหมือนมาช่วยเติมเต็ม ช่วยแบ่งเบาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาก็รับ มีแม่แม่ก็จะรับแม่แม่สาลีจะรับน้ำพริกไป ส่วนย่าหมอนก็จะรับเป็นต้มจืด วันนี้มีโรงบุญด้วยนะคะโรงบุญน้ำเงี้ยวนะคะ จากดอยรายปลายฟ้านะคะ ก็จะจัดตั้งอยู่ตรงนู้นนะคะค่ะ ทางศิษย์เก่าก็ได้มาช่วยแบ่งเบาชาวชุมชนค่ะ ก็รู้สึก ประทับใจนะคะ ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของชุมชนค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผมเด็กชายเพื่อฟ้าดินหัตถไทยเพชร อยู่ประจำชั้นม.2 ประจำโรงเรียนสมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำ วันนี้ได้รับมอบหมายงานมาให้ล้างผักประจำที่โรงครัว ของ พุทธสถานบ้านลาดครับอุบลราชธานีครับ งานวันนี้ก็จะเป็นงานล้างผักเป็นส่วนใหญ่ครับ เป็นงานช่วงเช้าแล้วก็งานเข็นกับข้าวไปส่งส่วนกลางลงทางครัวทางนู้นครับ มาวันนี้ก็มีความยินดีในการทำงาน 100% ครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจเพื่อนๆครับที่มาช่วย ทำงานครับ แล้วก็ประทับใจผู้ใหญ่ ประทับใจครูรุที่คอยสอน แล้วก็ประทับใจอาที่บ้านลาดครับทำอาหารรสชาติดีครับ แล้วก็ มาอยู่ที่นี่ก็ ต้องอยู่แบบมีการรักษาศีลครับ เราอยู่แบบคนเยอะครับ การที่มาอยู่นี่ ก็รักษาศีลได้ดีครับ ถือว่าได้ 80 ขึ้นครับ ก็อยู่นี่ก็ช่วยงานครับ แบ่งเบาภาระเพราะว่าหลวงปู่จากไปแล้ว เราก็ต้องรวมกันครับ แล้วก็มางานนี้ใน ช่วงงานอโศกรำลึกครับ ก็เป็นการรำลึกถึงหลวงปู่ครับ ที่จากไปแต่หลวงปู่จากไปแล้วเราก็ยังคงอยู่ครับ เพราะว่า เราอยู่เพื่อให้หลวงปู่กลับมาครับ ครับ ผมจะเป็นลูกของหลวงปู่คนหนึ่งที่อยู่จนจบม.6 สมาสิกขาครับ สาธุครับ
เรื่องทำสำนึกดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกียรติสินจริยา ชื่อเล่นชื่อเจิงเปิง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนสามัญศึกษาลานาโศกเอ้ยภูผาฟ้าน้ำครับ
ครับวันนี้มาทำงานมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่า ยังทำงานไม่เต็มที่เท่าไหร่
ครับรู้สึกประทับใจอะไรในงานอโศกรำลึกครั้งนี้ครับ
ครับ ก็ประทับใจผู้ใหญ่ครับ ก็มีความ ใจดีครับ แล้วก็ประทับใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ที่มีความสามัคคีในเรื่องการทำงานครับ
ครับแล้ววันนี้ได้รับภารกิจมอบหมายงานอะไรบ้างครับ
ครับวันนี้ก็รับภารกิจคือ ทำอาหารนิดหน่อยครับ แล้วก็ล้างผักเป็นส่วนใหญ่
เจิงเปิงว่าเจิงเปิงรักษาศีลเต็มร้อยได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ 70%
โหได้เยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วมีความรู้สึกยังไงกับงานอโศกรำลึกครั้งนี้ที่ไม่มีหลวงปู่อยู่กับเราครับ
ก็รู้สึกว่า เงียบ
แล้วในงานนี้คิดจะ กตัญญูบูชาหลวงปู่ยังไงบ้างครับเจิงเปิง
ก็จะขยันทำงานมากขึ้นครับ
หนูชื่อเด็กหญิงจารุณิภาทองพุษาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้มาช่วยทำกับข้าวค่ะ ได้เด็ดผักได้ขูดมะละกอค่ะ แล้วก็ได้ช่วยยกของถือของแล้วก็ไปดูอาหารค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่เคยทำอะไรที่มันดูคนเยอะมากขนาดนี้ค่ะ เพิ่งเคยมาค่ะ ใช่ค่ะ เพิ่งเคยมาทำครัวในงานที่ใหญ่ๆ แต่ละคนก็ดูคึกคักดีค่ะ ก็สนุกสนานแล้วก็คอยช่วยเหลือกันค่ะ ประทับใจทุกคนค่ะที่ช่วยกัน แล้วก็เห็นตรงไหนก็คอยช่วยกันตลอดค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีเจ้าย่าหมอนนะเจ้าสู่กระแสธรรมคำใหญ่เจ้า เป็นแม่ครัวเจ้า ดีใจเจ้าที่ได้มาทำกับข้าววันมาต้มจืดเจ้าคือพี่น้องได้กินเจ้า ดีใจเจ้าประทับใจลูกหลานเขาเจ้าที่มาร่วมด้วยช่วยกันเจ้า เพราะว่า ลูกหลานเขามีแฮงเยอะเจ้าหมู่ป้าป้าในแฮงมันบ่ค่อยมีแล้วเจ้า <laughs> จะ พยายามทำเพื่อหมู่เพื่อกลุ่มเจ้าหมู่ไปไหนก็ไปหั่นเจ้าหน้าที่ในครัวถ้าจะเฮาจะไปงานของพ่อครูก็พร้อมที่จะไปเจ้าไปจนไปบ่ได้นะเจ้า <laughs>
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
เจริญธรรมผู้ใหญ่ทุกคน
เจริญธรรมผู้ใหญ่ทุกคน
สาธุผมมีความรู้สึกอย่างไรที่จะได้ มาเป็นนักเรียนสมาสิกขาชาวอโศก
ดีครับ
ความรู้สึกของพี่แพร
กราบนมัสการท่านสมณะ ค่ะเจริญธรรมผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ ก็ความรู้สึกของหนูก็คือหนูมีความรู้สึกว่าหนูตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
ตื่นเต้นนิดนึง
ก็ พอโตขึ้นม.4 หนูก็มีความรู้สึกว่าหนูต้อง พัฒนาตัวเองขึ้นเพื่อเป็นตัวอย่างให้น้องค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะแค่นี้ค่ะ
สาธุตัวอย่างที่ดีมีค่าคำสอนเนาะป.4 ตีน้อยใช่ไหมโอเค อ้าวตีน้อยเข้ามาเพิ่งรู้วันนี้นะลูกเนาะ รับชุดได้เลยใช่ไหม
ก็ปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าอยู่นี่มันก็สนุกดีฮะ เรื่องลำบากใจก็มีบ้างแต่ก็ ค่อยๆ ปล่อยมันไป <laughs> ครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ
สาธุ
มันวางใจได้ค่ะทุกเรื่อง ที่แบบว่า เราไม่ต้องห่วงเขาแล้วค่ะ วันนี้เราไม่อยู่ เรา ไม่หายใจหรือว่าเราไปที่ไหนเราก็ไม่ได้ห่วงเขาแล้วเจ้าค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ได้ห่วงเนาะ
กราบนมัสการครับ กราบญาติผู้ใหญ่ทุกท่านครับ ดีใจภูมิใจมากครับที่ลูกได้มาอยู่ที่นี่ เพราะ แม่เขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วครับ อยากให้เป็นเหมือนแม่
ก็เปลี่ยนบ้านใหม่ให้ลูกค่ะ
อืม
เขาก็มีแค่พ่อกับแม่อย่างเงี้ยค่ะเขามาอยู่ที่นี่เขาก็จะได้พ่อได้แม่ไ
อืม อืม
ด้ญาติเพิ่มอะค่ะ
อยากเพิ่ม
ค่ะได้สังคมใหม่ค่ะเพราะว่าอยู่ที่บ้านเขาก็ คือ 24 ชั่วโมงจะอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดค่ะ
อืม
นี่เขาก็มาพบปะได้สังคมแล้วก็ได้พ่อเพิ่มได้แม่เพิ่มได้พี่ป้าน้าอาเพิ่มเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นญาติธรรมอะค่ะ
อ่า
ก็ภูมิใจก็ฝากลูกๆไว้ด้วยนะคะ
อืม ก็ดีใจเนาะ
ค่ะก็มั่นใจค่ะว่าที่นี่จะช่วยขัดเกลาเขาให้เขาพัฒนาตัวเองขึ้น
อืม
ค่ะ
นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทั้ง3คนเลยนะคะ ก็รู้สึกประทับใจเลยล่ะ ประทับใจที่เด็กเรียนแล้วยังเรียนต่อนะคะ วันนี้เดี๋ยวขอต้อนรับ คนดี ที่มีศีลห้า กินมังสวิรัติ แล้วก็ละอบายมุขเนาะถือศีลห้าละอบายมุขกินมังสวิรัติวันนี้ลานนา มีความโชคดีได้รับคนดีถึง3คนนะคะ ตั้งใจมาฝึกฝนคิดถึงบ้าน 5% ถือศีลมาแล้วด้วย แล้วก็ทำอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็และก็จะมาทำต่อด้วยนะคะ ก็รู้สึกประทับใจครอบครัว พ่อแม่ทั้งของตีน้อยด้วย นะคะ คนที่ดูแลเนี่ยนะคะทำให้ตีน้อยก็อยู่วัดต่อได้นะคะ นะเพราะทำแล้วทำอยู่แล้วก็พาทำต่อ วันนี้ไฮไลท์สำหรับสิ่งที่จะพูดก็คือตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนะคะ ชัดที่สุดนะคะ แสดงว่าตัวอย่างเนี่ยมีความจำเป็นมากนะ แล้วก็ต้องวงเล็บว่าที่ดีด้วยนะคะ จึงมีเหตุการณ์ที่ว่า พ่อและแม่เนี่ยมีลูกอยู่2คน ก็เอามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมทั้ง2คนด้วยความชัดเจนนะคะ แล้วก็แม่นวลนะคะ ก็บอกว่าเบาใจเลยนะคะ วันนี้ก็ดิฉันก็ถือว่าเป็นคุณลูกที่โชคดีค่ะ ที่มีคนดีมาร่วมอยู่บ้านทรายทอง <laughs> ลานนาโศกนะคะ ก็ยินดีค่ะ ถือว่ายินดีที่จะสร้างตนเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปร่วมสร้างพวกเขาให้เป็นคนดีมีศีลห้าละในมุขกินมังสวิรัติค่ะ นะคะ ก็ขอบคุณที่ตั้งใจมาฝึกฝนนะคะ ที่นี่ทุกคนตรงนี้ค่ะ ที่พาลูกมาหาหลานมานะคะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ ต่อไปก็จะเป็นการ มอบ อย่าพูดว่ากดนะ <laughs> กำลังบอกตัวเอง <laughs> มอบชุดให้นักเรียนสมาสิกขาที่ เรียนตอนม.4 และเข้าม.1 วันนี้ รับตั้งแต่ม.1 ก่อนใช่ไหม ชุดสมาสิกขา เป็นชุดนักเรียนที่ศึกษาศีลธรรม ขอให้พวกเรา รับสมาทานศีลเอาศีลไปปฏิบัติให้กับตัวเองพัฒนาเจริญขึ้น มาก็จะพานำพูดแล้วก็เธอก็พูดตามหลวงพ่อหันศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4จะตลอดถึงข้อ5นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ศีลต่อมาข้อที่2ก็คือ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ขอให้พวกเราสมาทานตั้งใจ ไม่เอาของสิ่งที่เขาไม่ได้ให้ ไม่ได้อนุญาต สิ่งที่ไม่มีเจ้าของ แล้วก็ตั้งใจเว้นออกจากเวรมณีออกจากสิ่งที่เราอยากได้ไปเห็น พยายามตั้งใจ ศีลเราก็จะบริสุทธิ์
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ
ศีลทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเธอต้องเอาไปปฏิบัติ เอาปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติจริงๆจะเกิดผล ถ้าเรามีศีลครบบริบูรณ์ มันจะเกิดอวิปปิสารไม่เดือดเนื้อร้อนใจทั้งตนเองและผู้อื่น ก็ให้พวกเธอเอาไปรักษานี้ให้ได้ กับตนเอง ให้คุ้มค่าเป็นนักโรงเรียนที่ศีลเด่น เป็นอาจารย์วิชาตามพ่อครูที่สั่งสอนเรา แล้วก็ครูเอาภาระ ก็พวกเราตั้งใจ สาธุ
โรงเรียนสมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำลื่นลม
โรงเรียนเราอุดมเราอยู่ป่าเขาดงไพร มีสายน้ำโรยรินมีดอกลอยฟ้าที่มาลัย มีดนตรีพงไพรร่วมกันขับขานการพนา มีโรงเรียนมีครูผู้ให้เรียนรู้ธรรมา มีพื้นป่าทาราเรามีพืชผลมีที่ทำนา การกินอยู่หลับนอนผู้ภาคเรียนสอนที่ดีกว่า พัฒนาวิญญาณผู้ให้ลดละคือกำไร โรงเรียนสัมมาสิกขาผู้ภาฟ้าน้ำสามัคคีเลิศล้ำน้อมรักเป็นผู้รับใช้ วิหารดอยฟ้าแจ่มใสเป็นที่รวมใจ รวมรวมใจแสขาและตั้งถิ่นฐานชุมชน ขอสร้างบุญให้คนมีบุญมีคำด้วยสัมมา สิ่งเด่นเป็นงานชาญวิชาพัฒนาชีวา คือที่มาโรงเรียนสมาสิกขาผู้หาฟ้าน้ำ
เน้นเนื้อให้เหนือกว่ามาด
เน้นลากให้ยากกว่าแล่น เน้นจริงให้ยิ่งกว่าแค่น เน้นแก่นให้แน่นกว่ากว้าง วินัยคือปัจจัยสร้างชาติ สิ่งเด่นเป็นงานชาญวิชา
วันนี้
วันนี้
เป็นวันที่ดี
เป็นวันที่ดี
เราจะทำความดี
เราจะทำความดี
มีความกตัญญู
มีความกตัญญู
ต่อพ่อแม่
ต่อพ่อแม่
ต่อผู้ใหญ่
ต่อผู้ใหญ่
ต่อรุ่นพี่
ต่อรุ่นพี่
ต่อครูบาอาจารย์
ต่อครูบาอาจารย์
รู้คุณชาติ
รู้คุณชาติ
ศาสตร์
ศาสตร์
กษัตริย์
ศาสตร์
ปฏิบัติ
เฮ้